เอ่อ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมภูริเดชหาผลผู้ใหญ่บ้านกะเล่าครับ หมู่ที่เจ็ดตำบลหมื่นศรี
ครับ
อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์เท่านะครับ
ครับผม
ครับ
อยู่ในสวนนี่เฮ็ดเป็น เป็นแบบใดครับผม
ก็เป็นคล้ายๆลักษณะสวนผสมแหละครับก็ปลูกหลายอย่างเฮ็ดหลายอย่างในพื้นที่เดียวกัน
ส่วนผสม ครับ
ทั้งเลี้ยงสัตว์ ทั้งปลูกพืช
มี ครับ
ทั้งเลี้ยงทั้งเฮ็ดประมงนำ
อืม เฮ็ดประมงเนาะ
ในบริเวณเดียวกันนี่แหละ
แต่ก่อนเฮ็ดหยังมาก่อนครับ
จริงๆสวนแถวนี้ก็แต่ก่อนปลูกสวนมะม่วง
ครับ
ปลูกมะม่วงอย่างเดียวแต่ก่อน
อืม
เบิ่งแล้วมะม่วงก็มีราคาแน่บ่มีราคาแน่
ครับ
ก็เลยโละมะม่วงถิ่มบัดนี้ก็เลยมาได้ไปอบรมหลายรอบหลายหม่องก็เลยอ่ามาเปลี่ยนใหม่ก็เลยเฮ็ดหลายๆอย่างในพื้นที่เดียวกันทั้งเลี้ยงสัตว์ทั้งปลูกพืชทั้ง
ครับ เป็นแบบเกษตรผสม ครับ
เฮ็ดประมงนำเออสัตว์ก็มีเกือบครบทุกอย่าง
เช่น
เป็ดไก่หมูวัวควาย
เอ่อ ครับ
เออไก่ไข่มีครับ ส่วนพืชก็มีหลายอย่างมีทั้งปาล์มน้ำมันก็ปลูกมีมะนาว
อืม ครับ
ก็โซนปลูกข้าวก็ปลูกข้าวทั้งพุ่นปลูกพืชที่เฮากินได้นี่แหละสารพัดพวกข่าพวกอิหยังทั้งพุ่นอ่ากล้วยน้ำว้า
ครับ ครับ
เออตัวใดเฮากินได้ก็ปลูก
แล้ว เขา
ทั้งหมด
มีแนว แนว แนวคิดจั่งใด คือ คือได้มาเฮ็ดแบบนี้ เกษตรผสมผสาน
ก็คิด ก็ก็คิดว่าเฮาเฮ็ดอย่างเดียวนี่มันไปบ่ได้
ครับ
เพราะว่าคนเฮาอ่าต้องเฮ็ดหลายๆอย่างอย่างหนึ่งมีราคาอย่างหนึ่งบ่มีราคาเฮาก็ยังได้
ครับ
เออเพราะว่าตัวใดมีราคาเฮาก็ได้ขายตัวนั้นตัวใดบ่มีราคาก็ปล่อยมันไป
ครับ
มันเกื้อหนุนกันเออทั้งสัตว์ทั้งพืชนี่เกื้อหนุนกันได้
เฮ็ด เฮ็ดมาหลายปียังครับนี่
ก็เฮ็ดมาน่าสิเป็นสิบปีแล้วแหละผม
โอ้ สิบปีแล้ว
ครับ
ถือว่าอยู่ได้
ตั้งแต่มีครอบครัวมาก็นี่แหละมา
ถือว่าพอ พออยู่ได้มีความสุขเนาะ
ครับก็พออยู่ได้ครับตัวเองก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนำก็เลย
อ๋อไปไสบ่ได้
เออไปไสบ่ได้ก็จำเป็นต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในที่เจ้าของที่มีอยู่นี่แหละครับ
เออ ครับ เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้กับ
ครับ
ลูกบ้านได้เห็นเนาะ
ครับผมก็เฮ็ดหลายๆอย่าง
ครับ
อืมบ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งในแต่ละมื้อเออ
ครับ เช่น พวกพืชนี่ เราปลูกหยังแหน่ครับผม
พืชจริงๆแล้วก็ว่าแบ่งโซนอยู่ที่โซนมะนาวโซนปาล์มเอ่อโซนข้าวโซนกล้วย
อา ครับ ครับ
ก็แบ่งกันเป็นโซนอยู่แต่บางอย่างมันก็ผสมกันปลูกผสมกัน
ครับ
เออการเบิ่งเลือกสลับกันไปสลับกันมาเอา
ครับ ด้าน ด้านประมงเด้ท่าน
บ้านบ้านประมงก็มีสระใหญ่อยู่
ครับ
ลูกใหญ่อยู่ประมาณสองไร่ครึ่งลูกหนึ่ง
โอ้ ครับผม เลี้ยงปล่อยปลา
ก็ ก็ปล่อยปลารวมปลากินพืชมาเฮานี่แหละปลานิลปลาตะเพียนปลาจีนปลายี่สก
ครับ มื้อนี้ก็ให้
มื้อนี้ก็ได้โอกาส
ในโอกาสให้
เออให้เพิ่นมาเหมาสระเพิ่นก็เออเพิ่น
อ๋อครับ เหมาไว้เท่าใดครับผม
ก็ตอนแรกก็ฮ้องเพิ่นสามหมื่นเออเพิ่นก็ต่อรองแล้วเหลืออยู่สองหมื่นเจ็ดเออก็ได้สองหมื่นเจ็ดก็ยังดีเพราะว่า
ครับ อืม อา
เออรอบปีหนึ่ง
เช่น ครับ
เฮาเลี้ยงปลาปีหนึ่งเฮาก็เช็คเบิ่งตัวปลาแล้วมันพอไปได้พอสิน่าสิสมควรสิขายแล้วครับผมส่วนมากผมก็สิเหมาแบบนี้แหละ
อืม เพราะว่ามัน
เหมาสายให้เขาทอดแหเอามันจะง่าย
มันสิบ่เบิด
ครับ
สามารถเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ต่อไปเนาะ
ครับเพราะเฮาบ่ต้องสูบน้ำเอาปลาขึ้นบ่ต้องเปลืองค่าน้ำมันสูบน้ำ
ครับ อืม
แล้วก็ อ่าคันเราเอาขึ้นขายเองนี่เพื่อสิได้ สองหมื่น สามหมื่น นี่มันสิไปขายหม้องใด
แม่น
แม่นมันต้องขาย สามสี่ อำเภอพู้นติ
ครับ
เออนี่คันขายวิธีนี้หั้นง่ายเพราะพี่น้องเรามาเหมาแล้วก็ลงแหกันเขาก็กระจายกันไปต่างคนต่างไป
ง่ายเนาะ ครับ ด้านป ปศุสัตว์นี่ท่านเลี้ยง เลี้ยงหยังแหน่
อ่าปศุสัตว์สิมีเป็ดเทศ
ครับ
ไก่พื้นเมือง
ครับ
แล้วก็สิมีโซนหมู
ครับผม
ส่วนงัวก็มีอยู่หกตัวกับควายตัวหนึ่ง้
โอ
ก็มีเกือบครบทุกอย่างแล้วก็แล้วก็ไก่ไข่ไก่ไข่ก็มีอยู่หกสิบกว่าตัวอยู่
เอ่อถือว่า ถือว่าอยู่ได้เนาะท่านผู้ใหญ่เนาะ
ครับก็ถือว่ามันมีรายได้ประจำมื้อ
ครับ
เอ่อประจำมื้อประจำสัปดาห์ประจำเดือนเรามีรายได้กับทุกมื้อแหละเพราะว่าเราก็ขายไข่แหน่ขายเป็ดขายไก่เป็ดนี่เพิ่นก็ก็คิดว่าในเขตโขงนี่เพิ่นรู้จักดีอยากกินลาบเป็ดต้องมาสวนผู้ใหญ่โขง
อืม ครับ โอ้ มาส่วนผู้ใหญ่ก
เออมาบ่ผิดหวังมันมีเป็ดให้เลือกสิเอาตัวเถิกตัวแม่มีหมด
อ๋อ มี มี มีพร้อมบริ บริการให้พี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับ
อยากเลือกสิกินหมู่น้อยหมู่หลายมี
ครับ เฮ็ด เฮ็ดมานี่ ถือว่าอุปสรรคนี่ท่านมี มีหยังแหน่
ก็อุปสรรคคิดว่ามันมันก็เราบ่เคยคิดว่ามันเป็นอุปสรรคดอกมันเป็นการวิธีการที่ต้องแก้ไขปรับปรุงกันไป
โอ
ครั้บเพราะว่าเรื่องส่วนมากมันก็สิเป็นโรคเป็นภัยของพวกสัตว์เราก็มีวัคซีนแหน่เราก็ดูแลมันดีๆ
อา
เอ่อจัดการดีๆได้มันก็บ่ค่อยเป็นบ่ค่อยหยังปานใดเดะล่ะ
ครับ
อืมอยู่มาก็บ่เคยเห็นโรคเข้า
บัก บักบักนาวนี่แหละท่าน
ปานใด
จำหน่ายและรักษาจั่งใดแหน่
อ๋อหมากนาวนี่มันมันเป็นสายพันธุ์ที่มันบ่ต้องรักษาดูแลหลายมันเป็นเป็นเป็นคุณสมบัติของพวกเขานี่ไอ้แป้นพิจิตรนี่มันทนต่อโรค
อืม ทนต่อโรค
ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยปุ๋ยเปยก็บ่ได้ใส่มันก็ออกหน่วยของมันอยู่เต็มอยู่
ปกติขายจั่งใดครับผม
แต่ก่อนก็ขายหน่วยละบาทหน่วยสองหน่วยบาทหน่วยช่วงนั้นแพงก็หน่วยละสองบาท
แล้วแต่ช่วงจังหวะเนาะ
ช่วงมันล้นตลาดก็ปล่อยมันล้นถิ่มไปติก็ของเราบ่ได้ลงทุนหยังมากมาย
บ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
เออไอ้พืชเกษตรมันก็เป็นซี่แหละช่วงที่มันหลาย
อ๋อ เออ
เอ่อมันก็สิบ่มีราคา
อืม ราคาน้อย
เออช่วงที่มันขาดตลาดก็สิมีแม่ค้ามาแล่นหาหลายก็สร้างเราบ่ได้คิดหยังหลายเพราะเราเฮ็ดหลายอย่าง
อืม ครับผม
เออบ่ได้มักนาวเราก็ขายเป็ดขายไก่ขายอย่างอื่นไป
ผ ผสมผสานเนาะ
ครับผม
สิบอย่างก็อย่างละร้อยก็ได้เป็นพันนี่เนาะท่านเนาะ
ครับผมอย่างปาล์มน้ำมันนี่ก็เดือนหนึ่งขายสองเทื่อมันก็พอได้อยู่ได้ละรอบละ
อื ม
หกพัน รอบละห้าพัน
นั่นติล่ะเห็นบ่
เออพอช่วงนี้ปาล์มน้ำมันเพิ่นมีราคา
มันมีจักบาทหกบาท
กิโลหกบาท เออเมื่อก่อน
ปกติสามบาทเนาะ
เออแต่ก่อนน่ะ สองสาม บาท
อืม หกบาทก็อยู่ได้ล่ะ
เออเดี๋ยวนี้หกบาท
ครับ
ยืนยืนหกบาทมาหลายหลายเดือนแล้ว
ครับ
ก็ถือว่ามันก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่
โซนนี้ท่านมีอิหยังแหน่ พาผมไปเบิ่งแหน่
ก็คันโซนนี้ก็ปาล์มบางนาวนี่ก็ไปโซนนี้ก็สวนปาล์มติเออสวนปาล์มน้ำมันถ้าพุ่นก็โซนพุ่นก็สระ
ครับผม อื ม อ๋อ
ฝั่งถ้าพุ่นก็เป็นคอกหมูคอกงัว
อา
เออถัดจากนั้นไปก็เป็นอ่าเฮ็ดรูปแบบใหม่เพิ่นเกษตรโคกหนองนา
เอาไก่ไก่บ้านนี่ท่านเลี้ยงอยู่ในบ่
เออ
ใน ใน ในเล้านี่บ่
ครับในเล้านี่แหละกลางคืนมันก็ขึ้นนอนนั่นมันก็ลงมาหากินเหยื่อ
อืม
อ่ากับเป็ดนี่แหละกินน้ำกันมันกินอาหารประเภทเดียวกัน
พอ พอทราบรายได้บ่ท่านว่าปีหนึ่งนี่ท่านมีรายได้หลายบ่
ป้าก็ว่า
คร่าวๆนะท่าน
คันว่าพูดแล้ว สองแสน ขึ้นพู้นแล้ว
สองแสนเนาะท่านเนาะ
ครับเฉพาะในสวนนี่ สองแสน บ่อยู่ดอก
คือขั้นต่ำเนาะมัน
ครับมันหลายอย่าง
ผม ผมมีหลายอย่างนะมีแต่รายได้
เออเออ บางเทื่อก็บ่ค่อยได้จดละเอียดไว้แต่คันรวมหมูนำนี่มัน
แม่น
ถ้ารวมได้ขายลูกหมูนี่ลูกหมูรอบนึงก็สองแสนแล้วเด้
อู้นั่นติล่ะ
ครับเฉพาะขายลูกหมูตัวละ สองพัน นี่ผมผลิตรอบนึงหมูสิบเอ็ดแม่สิบสองแม่นี่ก็ร้อยกว่าตัวตัวละสอง
โอ้โฮสุดยอดเลย
สองพันมันก็สองแสนกว่าละ หักต้นทุนออกประมาณจัก
โอ้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อไอไอ
ต้นทุนยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้นต้นต้นทุนยี่สิบ
กำไรแปดสิบ
อ่าต้นต้นทุนนี่สมมุติว่า อ่าเฮาเลี้ยงลูกหมูนี่ต้นทุนมันสิอยู่ประมาณจักสี่ตัวต่อรอบหนึ่งลูกมันลูกสมมุติว่าเฮาได้ลูกจักสิบตัวสิเฮาได้กำไรหกตัวละอ่ะต้นทุนมันเป็นลูกขายลูกหมูสี่ตัวต้นทุนมัน
อืม ก็ โอ้ อืมต้นทุนเนาะ
ประมาณ เจ็ดแปดพัน
ก็ถือว่าอยู่ได้
เอออยู่ได้
สบายๆเลยเนาะ ครับ
ลูกหมูรอบนึงก็ได้อยู่กำไรมันน่ะสิเป็นแสนแหละ
ครับ
พอสองแสนนี่ต้นทุนสิอยู่ เจ็ดแปดหมื่น
อืมเราก็จากจากหมูเราก็มาเลี้ยงไก่ไข่บ่ท่าน
เออไก่ไข่ก็พอได้เก็บขาย
ไก่ไข่เด้อท่าน
ไก่ไข่มีหกสิบตัวนี่ก็ได้มื้อละแผงกลัวแผงกลัวเฮาก็ขายแผงละร้อยยี่สิบ
แพะแพงกว่า อืม
พอมันเป็นไข่สดเฮาเก็บบ่ายขายค่ำ
แต่
บ่เคยค้างมื้อ
แต่พี่น้องบางคนผมเคยเห็นเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ว่า เอ่อระหว่างซื้อไข่กิน
เออ
ครับ มาเลี้ยง
กำไรมันบ่หลายเด้
มาเลี้ยงขายไข่นี่ตัวตัวใดแยกแยะได้จั่งใดนะครับ
คือคือจริงๆถ้าสิเลี้ยงสี่ห้าตัว ไว้กินเองนี่ผมว่าผมว่าซื้อกินดีกว่า
เพื่อบ่ต้องซื้อ อืมหมายถึงว่าต้องซื้อกินดีกว่า
ซื้อกินดีกว่ามันบ่คุ้มค่าหัวอาหารดอก
<laughs> บ่คุ้มบ่ท่าน
บ่คุ้มค่าหัวอาหารคำนวณมึงแล้วผม อ่าไข่หกสิบไอ้ไก่หกสิบตัวนี่สิได้ตัวละประมาณจักบาทกว่าๆนี่แหละกำไรมันเด้หาค่าหัวอาหารออกแล้วผมเคยจดไว้อยู่
เออ อืม <laughs> บ่
เออบ่หลายกำไรบ่หลาย
สรุปแล้วซื้อกินดีกว่า
ค่าถ้าสิคิดว่าสิเลี้ยงเพื่อกินคันบ่คิดหยังมากก็โอเคถือว่าเป็นการเฮ็ดกินเองก็เออแต่การสิกินแบบอันนั้นบ่คุ้มค่าเฮ็ดดอก
อืม <laughs> กินให้ให้อาหาร อืมถือว่าบ่คุ้มค่าแน่นอนเนาะ
เออเพราะว่ามันสิได้กำไรประมาณตัวละบาทกว่าๆนี่แหละ
โอ
ต่อ้มื้อ
ต่อมื้อ
เออ
ครับ
ไอ้ที่ฟาร์มใหญ่ๆเขาอยู่ได้ย้อนเขาผสมหัวอาหารเอง เออแล้วก็เลี้ยงจำนวนมาก
อืม ครับผม
ครับ
เอา
ที่มาเฮาอยู่นี่ก็คือเลี้ยงผสมกันให้มันว่ามีหลายอย่างเฉยๆล่ะ
ครับบัดนี้มาถึงบัดตอนสุดท้ายเนาะ เอ่อก็ที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับ ก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม ครับมื้อนี้ก็ได้ความรู้มาหลายอย่างครับจากท่านผู้ใหญ่นะครับพี่น้องอยากมาเบิ่งเอ่อเกษตรผสมผสาน ครับก็สามารถติดต่อเพิ่นเข้ามาได้นะครับ ที่นี่ที่นี่วิถีชาวบ้านก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะครับ มันก็บ่สู้คือเขามาเบิ่งเองเนาะท่านเนาะ
ครับ
ครับนั่นล่ะครับ วันนี้ขอขอบคุณท่าน เอ่อ ท่านพ่อผู้ใหญ่หลายๆครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ